สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีครับพี่ ขอดูรถหน่อย รถดำนาเนี่ย <laughs> น่าจะแรง
เขายังไม่ได้ลงเลย
ลงวันนี้ละมั้ง
เดี๋ยวเขาก็ลงยังไม่ได้ลง
อ๋อครับ เดี๋ยว มาดูรถนะครับว่า
ลง แล้วลงวันที่วุฒิ
มีอะไรกันบ้างนะครับผมสำหรับ
เกิดกลับมา
ทีมนี้นะครับ
ลงก่อน ที่ไหว
คันนี้เป็นลุงเพชรนะครับผม
เอาเลยครับ เอาลงไว้
โอ้ นิ่มๆนะครับ คันนี้เป็นเครื่องเท่าไหร่พี่อันนี้ ไม่น่าจะได้ยิน อันนี้เครื่องกี่แรงพี่ เครื่องกี่แรงคันนี้104
ไปสิ
ครับ
นู่นตรงนู้นจะแรงนู่นนี่ไม่ลง
เป็น ครับเอาไม่ได้ลง
อันนี้ยังไม่แรงไม่เดี๋ยวรอเขาลงก่อน
อ๋อครับครับครับ <laughs> ตาบอกว่ารถคนแก่นะครับผมคันเมื่อกี้นี้ ขอ มาดูเกียร์โฟกันดีกว่านะครับผม
ทำงานเหลืองนะครับ
<laughs> ฟุบก็จะประมาณนี้เนาะ เกียร์โฟของอู่ไหนพี่
ช่างจิ้มครับ
อ๋อช่างจิ้ม
อยู่เดิมบางนะครับ โบวันนะครับ
อ๋อช่างจิ้มอ๋อช่างจิ้มนี่เขาอยู่ เดิมบางนี่เหรอ
ครับ
อยู่สุพรรณนะครับผม ในเกียร์โฟ ช่างจิ้ม รู้สึกว่าช่างจิ้มนี่ ผมจะเคยไปถ่ายแล้วนะครับผม เนี่ยเนาะ โอ้ใช้วินหน้า เพียงแค่3 ครึ่งใช่ไหมพี่
สี่ครึ่งครับ
ไม่ร่องในเนี่ย
ร่องไหน3 ครึ่งครับ
พี่ใช้3 ครึ่ง
ใช้สองร่องเลยครับ
แค่2ร่องเหรอ
ครับ อันนี้เวลา
อ๋อเดี๋ยวพี่เขาก็ จะใช้ร่องนอกนะครับผม4 ครึ่งนะครับ โอ้โหเห็นมูเล่พี่กึ่งสักน่ากลัวเลยเนี่ย <laughs> นี่นะกึ่งออกหมดเลยนะครับผมเนี่ย
ไม่
ก็ต่อเฟือดิ
แต่แล้วเครื่องมันกี่แรงพี่เนี่ย
14ครับ
อ่างมันอ่าง14ใช่ไหม
ครับ
มูเล่ของ 9.5 ป่ะ
104
ไม่ไอเนี่ยไอโม่เนี่ย
มันเหลวของอะไรไม่รู้เนี่ย
หรือว่ามูเล่ของ104เลยพี่
ไม่ใช่ โอ้ไปกึ่งออกไงวะเนี่ย
โอ้ของ 104เลยนะแล้วก็ไปกึ่งออก โอ้โหดมาก
โหด
<laughs> เราจะลองดูนะว่าจะวิ่งในขนาดไหนนะครับ
เดี๋ยวเราลองมันวิ่งกัน
ครับ
ถ่ายได้นะ
จะฝากกล้องมาด้วย
เร็ว
ฝากกล้องได้ไหมพี่
เร็วได้รู้เรื่องนะ
ฝากกล้องโกโปรไปตัวหนึ่งได้ป่ะ
ได้ครับคันนู้นนะ
โอ้คันนี้ยกล้อได้นะครับผม <laughs> พี่ชื่ออะไรพี่ พี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อก๊อฟครับ
ชื่อก๊อฟ
ครับ
คันนี้ อ่างของ
110ครับ
110อัพเท่าไหร่อัพ
155ครับ
155โอ้ผมเลยไม่อยากแก้ที่ผมก็กลัวแล้วนะ <laughs> ช่างจิ้มได้ป่ะ
ครับนี่เลยครับ
อ๋อนี่นะครับ
ตามนี้เลย
บาช่างจิ้มบัววันการช่างสุพรรณนะครับผม โอ้รถแรงนะครับ110แต่ว่าอัพ155นะครับแล้วก็วิน 4.5 เหมือนกับคันนั้นนะเนาะ
ครับ
นี่นะครับเกียร์โฟร์ แล้วก็ โม่ของ
80ครับ
โม่80ไม่กึ่งเลย
ไม่ได้ล้างครับ
ไม่ได้กึ่งออกใช่ไหม
โมเต็มครับ
อ๋อโม่เต็มของ8แรง โอ้ วันหนึ่งนี่ใช้กี่ลิตรพี่นะถ้าเต็มวันน่ะ
ถ้าเต็มวันเลยก็นะ3กระติก
3กระติกแบบนี้
ครับ
อ๋อ ประมาณ15ลิตรก็ ทั่วไปเนาะก็ประมาณนี้
เราใช้ถุงมือ
เดี๋ยวจะมาดูวิธี การสตาร์ทนะครับผมทำยังไงพี่ขั้นแรกเลยอ่ะ
อันนี้
อ๋อแบบนี้ อ๋อเราเอาอันนี้ทับเนาะ อ๋อแล้วก็เคียน แล้วก็พันนะเหมือนไอ้ที่เรา
กระตุกเครื่องบิน
กระตุกไอ้เครื่องเบนซินน่ะเนาะใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ กี่รอบครับ
แล้วแต่ถนัด
อ๋อ ก็ต้องถอดสายพานเนาะ วืบ
พี่อันนี้เปิดยัง
ยังครับ อืม อันนี้ไม่ต้องยกวาล์วใช่ไหม
ไม่ต้องครับ
อ๋อ เราดูว่าจะติดไหมนะครับผม
ติดอีกทีนึง
เราครั้งที่3จะติดไหมนะครับผม สงสัยจะอายกล้องนะครับเพื่อนๆก็เลยไม่ติดนะครับแม่น้อง ET นะ แต่เจอเจ้าของรถเองเลยนะครับสงสัยจะไม่รู้ใจด้วยนะครับถ้าเกิดว่าไม่ติดจริงๆก็ต้องเอาชุดเนาะ
ครับ ประมาณนั้นเลยพี่
ก็ครั้งนี้ครั้งที่3นี่ครั้งที่4แล้วนะครับ
ไปดับที่คนข้าว
ฝนมันตกด้วยแหละมันชื้น
ไปก่อนลงจะติดป่ะนะ
ต้องรู้จังหวะนะครับผม โอ้นี่ โอ้ดูควันนะครับ <laughs> แบบนี้ ปกติของรถแรงนะครับผม ไม่ใช่ว่าเครื่องมีปัญหาหรือว่ายังไงนะครับ เพราะว่าพวกแคมพวกอะไรเนาะรู้สึกว่ามันจะหลวมๆด้วยนะแฟนพี่แกบอกมานะ จะถามพี่ นี่นะครับควันก็ เป็นรถปกตินะครับไม่ได้ว่าเป็นแหวนหลวมหรือว่าอาการยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมขอ อยากจะฟังเสียงแล้วเกินเดี๋ยวลองเร่งดูสักนิดนะ โอ้เสียงยังดุยังโหดนะครับผม ผมก็จะฝากกล้องไปกับพี่เขาหนึ่งตัวนะครับ ที่เป็นงานย่ำนานนะครับเพื่อนๆไม่ใช่งาน meeting แข่งรถอะไรนะครับผม ก็พี่เขาก็ ทำกันอยู่ที่ไร่ละ200นะครับผม แหม งานลูกเตะของเขาก็จะประมาณนี้นะครับ ของเกียร์โฟ วินหลังนะกี่นิ้ว12โอเควินหลัง12นิ้วนะครับผม ยกล้อให้ดูด้วยนะ ยกล้อ ยกไม่เป็น <laughs> แม่อยากจะดูยกล้อ โอ้ย ตกใจนะครับขอโทษด้วย ว่า โอ้ โหดเกินพี่เอ้ย ลุงไม่ลงนะ โอ้คอยรูป คอยเก็บงานอ๋อ ลุงคอยรูปนะผม แล้วก็อีกคันนั้นลงไหมนะ คันนู้นนะ
อันนู้นเขาก็ลงอันนู้นเขาใช้โปรกันนะ
เกียร์โฟเหมือนกันเดี๋ยวไปดูคันนู้นบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูคันนี้บ้างครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> คันนี้ อ่างของ เท่าไหร่พี่104
ZT ครับ ZT แต่
โอ้ไปเซตทีแต่ว่าใส่ถังไออาร์ที
นี่ครับ ZT เนี่ย
ครับผม
155
แต่ว่าใส่ถังอันนี้
เปลี่ยน
ถัง RT
กล่องมันออก เอาถัง104
ถ้า105เนี่ยจะอัพเท่าไหร่แล้วพี่
ฮะ
อัพลูกเท่าไหร่แล้ว
ลูกเดิมครับ
ลูกเดิมอ๋อ
ลูกเดิมมีแคม
มันอัพเยอะกว่านี้ได้ไหมหรือว่าลูกของคูโบต้าเนี่ยมันมีแค่นี้แล้ว
ใหญ่
มันมีถึง
เขามีลูกล้อนี่เดิมเป็นลูกล้อแล้วก็มีลูก102 ยัน 105
อ๋อ อ๋อมีใหญ่กว่านี้อีก
ฮะ105นี่ก็เต็มกลืนแล้ว
โอ้
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
นี่นะคันนี้น่าจะแรงนะครับผม
โดนแล้ว
แล้วก็ช่างจิ้มเหมือนกันไหมเนี่ย
อันนี้
โอ้
พี่โก
โหไปโกบางเลน
ครับ
แล้ว
แต่รถพี่จิ้ม
โค้งเขาไม่จิ้ม
โครงของพี่จิ้ม
อ๋อแต่ว่าอ๋อไปโกบางเลนนะครับเนี่ย ผมเคยเข้าไปที่อู่แล้วนะครับสำหรับพี่โกนะครับ แต่ว่าเข้าไปวันนั้นไม่มีรถสวยๆเนาะ พี่เขาก็เลยไม่ให้ถ่ายนะครับผม เดี๋ยวจะติดต่อไปใหม่นะครับสำหรับพี่โกนะครับ ผมรู้จักนะครับ จะสตาร์ท ใช้วิน 3.5 ทีเดียวติดไหม โอ้คันนี้ทีเดียวติดนะครับ โอ้ควันเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ทุกคันเนาะ มันเกิดจากอะไรพี่ควันขาวเนี่ยบอกได้ไหม
อะ
มันเกิดจากอะไรควันขาวเนี่ย
อะไรวะ
แคมหรือว่า
แคม
อ๋อ
ถ้ามีแคมควันขาวทุกตัว
อ๋อ ไม่ใช่ลูกหลวมเนาะ โอ้ นี่นะครับพี่เขาก็บอกว่า เกิดจากอาการแคมนะครับทำแคมมานะครับ
ครับผม
อ๋อ ลองดูนะครับว่า จะไวขนาดไหนนะครับ แต่ว่าเขา จะลูบนะครับคันนี้ไม่ได้ย่ำนะครับ ตีนเป็ดก็ จะประมาณนี้นะครับผม ตีนเป็ด ค่อนข้างที่จะ เท่เนาะเพราะว่า แปลกตาดีนะครับ อันนี้มันเป็น โอ้พลาสติกนะครับผมเนี่ย ก็ แปลกมากครับ เพิ่งเคยเห็นนะครับ ถ่ายละ โอ้โห ไวมาก แหมคลิปนี้ จะยาวๆหน่อยนะครับเพราะว่า จะให้ดูเกียร์โฟ ลูบเทือกด้วยนะครับผมแล้วก็ย่ำนาด้วยนะครับ โอ้ตายแล้ว <laughs> นี่พี่ลูบเชือกจะทำอะไรเนี่ย <laughs> ไปเราไปตาม ลุงอย่ายอมแพ้เขานะลุง อย่ายอมแพ้เขา <laughs> นี่ ลุงเก็บงานนะครับ วิ่งกัน สนุกสนานใหญ่เลยนะครับ โอ้วิ่งไวเหมือนกันนะครับเนี่ย ไม่ใช่ไวเหมือนกันสิไวมากนะครับ เพราะว่าเกียร์โฟก็ ยืนเบอร์หนึ่งเนาะสำหรับรถไถนาเดินตามนะครับ เรื่องความไวนี้ โอ้ โอ้โคลนก็ลึกเหมือนกันนะครับเนี่ย เป็นดิน ยังไงล่ะดินไม่ใช่ทรายนะครับแถวนี้ เป็นพื้นที่ดินเหนียวนะครับ นี่มาดูเกียร์โฟลาก ลูกกล่องนะครับ มาละ แรง ปลายช่างจิ้มนะครับ วิ่งกันน้ำกระจายนะครับผม โอ้ มีรางเข้าโค้ง ถ้าไวกว่านี้นี่จะเป็นยังไงครับเนี่ย โอ้ ข้ามกันนะเขาข้ามกันแบบนี้นะครับ ข้ามกันแบบโดดเอาเลยนะครับผมโอ้โหด โหดมันฮานะครับ ตาลุงเพชรลงไปแล้วนะครับ หาว่าช้าๆแบบนี้ทำงานได้ เนียบนะครับผม นี่ถึงต้องเอารถช้ามาด้วยเนาะ ขนาดผมอยู่ตั้งไกลแล้วก็ยังกระเด็นใส่อีกนะไอ้ที่โคลนเนี่ย โอ้น้ำหนักนั้นน่า จะเบาเหมือนกันเนาะ เพราะว่าดูจากลักษณะพี่เขาเลี้ยวแล้วก็ แทบจะไม่ได้ออกแรงเลยนะครับ ไม่ค่อยได้เร่งเนาะ เพราะว่าวิ่งนามันเล็กนะครับ ถ้าเกิดว่านาสักแปลง20 ไร่วิ่งเดียวเนี่ยอาจจะ มีวิ่งให้ไวกว่านี้นะครับแต่ว่าอันนี้มันเล็กนะครับวิ่งไปแป๊บเดียวก็สุดหัวสุดหางไปแล้วเนี่ย เนาะเสียดายนะครับ ก็โอเคนะครับเพื่อนๆก็วิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจเลยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ